ถ้ามีอะไรแปลกๆให้ไปทางขวา แต่ถ้าไม่มีอะไรให้ไปทางซ้ายครับ อุ๊ย โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้วชน โอเค drink welcome อ่าฮะ โอเค เป็นเกมจับผิดแบบ route แบบไอ exit 8 อีกแล้วนะครับ อันนี้บ้านใหญ่นะ บ้านใหญ่นะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ โอเค ไม่มีอะไรนะ อันนี้ ใช่ปะ ศูนย์เหรอ เอ๊ะ แปลกเหรอ หรือว่าเมื่อกี้มันบ้านหลังใหญ่ไปครับ มีป้ายกวาง โอเค มีผู้หญิงยืนอยู่ เอ้ย มีปลาวาฬได้ไง เอ้ย ไม่มี มีได้ไง ใจเย็น เอ้ย มีปลาวาฬได้ไง ไปแล้วจังหวะนี้ ถูกแล้วฮะ เอ้ย โอเค รถ ถูกต้อง เอ๊ะ อันนี้คืออะไร บ้านใหญ่เป็นทรงเดิมนะ แล้วก็ เอ้ย อันนี้มันไม่มีคำว่า welcome อันนี้ ไม่เคยเห็น ผู้หญิงหันหลังไม่เคยเห็นนะครับ ไป ผู้หญิงต้องหันหน้าเนอะ โอเค ไปครับ 2แล้ว ถ้ามีอะไรแปลกๆขวา ถ้าไม่มีอะไรไปซ้าย โอเค รถ พยาบาลนะฮะ Welcome อันนี้มันมีอยู่แล้วเหรอเนี่ย อุ้ย เฮ้ย พี่ผู้หญิงไม่เคยแขวนคอแบบนี้ ไม่เคยมาแบบนี้นะ โอ้ my god โอเค 3แล้ว พี่ผู้หญิงแปลกๆอันนี้อาการ รถแท็กซี่ รถ พยาบาลปกติ เดี๋ยวนะ ถอยก่อนนี่ ถอยนิดนึง ถอยดูอะไรนิดนึง โอเค กวางปกตินะ คือถ้ามันไม่มีอะไรผิดปกติอะ ผมก็จะรู้สึกว่า มันถูกไหมวะเนี่ย ที่ผู้หญิงยืนนะ โอ๊ย มันมีกวางด้วย เดี๋ยวถอย ถอย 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 ไม่เคยมีกวางตรงนี้ เลี้ยวขวาดีครับ โอเค มันเริ่มที่จะ ง่ายขึ้นแล้วนะฮะ ไป ความผิดปกตินี่มันอะไรกัน เอ้ย ไฟไหม้ ไม่เคยมีไฟไหม้ ไฟไหม้ไม่เคยเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้นะครับไปเลยไปทางขวานะ ผู้หญิงยืนเหมือนเดิมนะฮะ โอเคไปขวาอีกแล้ว โอเค Welcome ปกติดีหรือเปล่าเนี่ย ปกติใช่ไหม อุ๊ย มีเสียงเด็กร้องด้วย เด็กไม่เคยร้องนะ ไปขวาครับ โอเค6แล้ว เฮ้ย มันจะผ่านง่ายขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อฮะ ปกติดีเอ๊ะเมื่อกี้มันมีรูปมันมีป้ายกวางเปล่าวะเดี๋ยวขอย้อนไปดูดิ ถอยหลังไว้หน่อย มีป้ายกวางไหม เฮ้ยป้ายกวางไปไหนวะ เฮ้ย what อ๋อป้ายกวางมีนะฮะ ไปต่อไปต่อ เฮ้ยบรรยากาศมันใช้ได้ เราเดินไปดูสักนิดหนึ่งฮะ Welcome ก็ปกติดีนะ นี่ผู้หญิง ไปรอบนี้ไม่น่าจะพลาดครับ ไปซ้ายผมว่า0แน่เลย เริ่มใหม่ ใช่ปะเอ้ย7แล้วถูกแล้วถูกฮะอันนี้ ป้ายกวาง เดี๋ยว รถพยาบาลไม่มา รถพยาบาลสวนมาไม่มาครับ ไม่มีรถพยาบาลสวนมานะ โอเคโอ๊ยป้ายสต็อปมันเยอะมันใหญ่เกินเมื่อกี้8แล้ว อะไรอะ มูจิน มูจินเป็นเกาหลีหรือเปล่าเป็นถนนรถไฟเกาหลีหรือเปล่า ฮะ ส่วนที่1อะไรกันอะ อ๋อด่านแรกผ่านไปเหรอ
Who are you?
นี่นายเป็นใครเนี่ย ฮะโทรมาทำไม อ๋อยังมีอีกหลายอันเลยครับผม โอเค เกมแรกเพิ่งผ่านไปนะ แสดงว่ามี Anomaly ตัวอื่นอีกเยอะเลยนะฮะ 3 2 1 เริ่ม โอเค ไปเร็วๆนะผมว่าผมเริ่มเล่นเป็นแล้ว อันแรกมีอะไรไหม อันแรกนี่ปกติดีเอ้ย ปะผู้หญิงปกติโอเคไปเลย ไม่มีอะไรนะ สบายๆครับผม ไป ถึง1คะแนนนะครับโอเคเกมนี้ค่อนข้างง่ายหน่อยนะ ขวากับซ้ายนะครับมีอะไรผิดปกติไปทางขวา ไม่มีไปซ้ายนะอุ้ยฟ้าไม่เคยผ่าตรงนี้ ฟ้าไม่เคยผ่านะครับ ไปเลย ถ้าฟ้าไม่เคยผ่าก็ต้องไปทางนี้ฮะ แปลกๆฟ้าเขาไม่เคยผ่าเส้นนี้ โอเค โอ้ชนไปทีหนึ่ง อันนี้ปกติดี ไป ใช่ไหม ใช่ด้วยนะครับ อ่าฮะเฮ้ยเราจะเดาถูกจากทั้งหมดไม่ได้ เราจะเดาถูกทั้งหมดไม่ได้ ไปแล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอะ อะไรอะเลือดเหรอเลือดมันเยอะผิดปกติหรือเปล่า อุ้ย go away ไปให้พ้น โอ้ my god แย่แล้วไปทางขวาดีครับรออะไร ไปทางขวาฮะ ตรงไปต่อครับ เดี๋ยวระวังระวังรถระวังรถ รถสวนมา Welcome ปกติดีนะ ดูปกติมากเลยครับไปครับไปต่อ5แล้วนะครับ โอเค ตรงนี้แหละน่ากลัวแน่ๆ อะไรอะ เฮ้ย เป็นกวางเหรอไม่ใช่ ไม่ใช่กวางนะครับผมเฮ้ย แล้วพี่ผู้หญิงไปไหน What the hell สวย6แล้วต้องไป8รอบนะครับ โอเค ถ้าเป็นขับรถแบบนี้ก็ค่อนข้างง่ายหน่อยนะ ที่ผู้หญิงไปนี่ เอ้ย เดี๋ยว มัน <laughs> แปลกมากอันนี้ เส้นนี้มันแปลกสุดๆ โอเค มันมีป้ายความผิดปกตินะ โอเคครับไป อุ้ย อะไรอ่ะ น่าสนใจ อุ้ย ประตูเปิดด้วย โอ้โห ตกใจหมดเลยนะครับ อ่ะ แต่เราจะไปทางที่ถูกนะ เพื่อจะ reset เราจะไปดู anomaly ตัวอื่นนะ เราจะไปดูแบบว่าความผิดปกติตัวอื่นนะครับ เริ่มใหม่นะ โอเค อ๋อ เสียงอะไร ว้าย shit ตกใจเลย โอ้ย โอ้ my god โอ้หัวใจลงไปที่ตาตุ่มนะ หัวใจตกไปที่ตาตุ่มมาจ้องแบบนี้ โอ้ my god แทบจะปิดเกมเลยเมื่อกี้ นะครับ โอ้โห ไม่น่าล้อเล่นกับระบบเลย เอ้ยเดี๋ยว ไม่ท่าแปลกๆ ท่าแปลกๆนี่โอ้โหหัวใจจะวายเมื่อกี้ เกือบไปแล้ว เอาผมแล้วเล่นผมแล้วเมื่อกี้เจ้ โอ้ย เมื่อกี้รถลอยได้วะไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เมื่อกี้รถมันลอยไปละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละจ้า โอ้โหน่ากลัวจริงเมื่อกี้ผม <laughs> โอ้โห หน้านี่สั่นเชียว หน้าผมนี่ไปแล้วนะเมื่อกี้ นะครับ แบบ เฮ้ยทำแปลกๆนะเนี่ยมันไม่เคยมีทำแบบนี้อุ้ย เฮ้ยตัวอะไร เฮ้ย เปิดสวิตช์ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห มาเป็นจังหวะสามช่า อันดับ 4แล้วโอ้โห ทำไมมันกลายเป็นเกมน่ากลัวไปแล้ว นี่กลับมาดูแบบความผิดปกติเฉยๆทำไมเจอแต่ผีวะเนี่ย นี่ปกติดี โอเค สบายๆนะฮะ ใช่ปะ อันนี้ปกติดี ใช่ปะ5แล้วเห็นไหม มันจะสัมผัสได้ว่าไหนผิดปกติไม่ผิดปกติ อันนี้ปกติดี ที่ผู้หญิงอยู่ปกติ โอเคสวย ไป โอ้โห หัวใจแทบจะวาย 6แล้วครับ แม่ โอเคว้า ก็แบบจะประมาณว่าที่ถ้าแกเลือกเลี้ยวผิดนี่แกก็น่าจะโดน jump scare แน่ๆนะเฮ้ยอย่ามองอย่างนั้นสิ โอเค ไป โอเค อ่าฮะ อันนี้ก็ค่อนข้างยากอะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า เร็วข้ามปกติ ปกติปะ ไม่ผิดปกติ ผิดปกติแน่เลย โอ้โห เริ่มใหม่อีกแล้ว โอเค ไปจ้า อันนี้ปกติดี นี่ปกตินะ วันแรกมันน่าจะให้ปกตินะครับ โอเค สวย วันที่2ลุยต่อ รอบที่2นะ โอเค ปกติครับ ปกติไปหมดเลย ก็ปกติดี เฮ้ย เอ้ย อะไร อะไร เลี้ยวถ้าไม่ทันเลย มีรถอะไร มีรถวีลแชร์มาโผล่มาได้ยังไง โอ้โธ่ เกิดไปแล้ววะเนี่ย อ่าฮะ แล้วบรรยากาศมันก็โอเคนะ เฮ้ย ที่ผู้หญิงอยู่เหมือนเดิม ไปซ้ายครับ โอเค สวย เอ้า ไม่ใช่หรอ อะไรวะ เมื่อกี้ไม่ใช่หรอ อะไรครับเนี่ย แต่ว่ารอบนี้เรามาหา anomaly นะ เรากะว่ามันมีอะไรผิดปกติแค่นั้นเองครับ แต่เหมือนเราจะไม่ค่อยได้ survey เท่าไหร่ เราจะขับเร่งเหยียบคันเร่งอย่างเดียวเลย อันนี้ดูปกติมาก เลี้ยวกลับ ไปครับ สวย ใช่ไหมเฮ้ย ไม่ใช่ละ ป้ายข้างหลังมันผิดปกตินะหันหลังไปเลย ไปขวาเลย โอ้โห ไอ้ป้ายข้างหลังก็ผิดปกติด้วยเหรอเนี่ย แต่ไม่เอาไอ้เจ้ผู้หญิงโผล่มาข้างหน้าอีกแล้วนะ ผมกลัวนะ หัวใจจะวายเมื่อกี้ 2ครับ อุ้ย ชนอะไรอ่ะ ชนต้นไม้เหรอ มีต้นไม้ตรงนี้ด้วยเหรอ ปกติไม่มีนะ ต้นไม้มาจากไหนอ่ะ โอ๊ะ แล้วรถพยาบาลก็มาช้าซะด้วย โอ๊ะ รถพยาบาลชนไปแล้วครับ ชนต้นไม้ไปเรียบร้อย 3ครับผม โอเค ไปขวาครับ ทางนี้ปกติมาก ไปเลย ใช่ มั่นใจ 4ครับผม สวย ป้ายปกตินะ ป้ายข้างๆปกตินะครับ บ้านปกติปะ บ้านปกตินะ เจ้ผู้หญิงปกติปะ เจ้ปกติ ไปครับ เหยียบเร็วๆเลย 5แล้ว อู้ แทบสะดุ้งเลยเมื่อกี้ ไปครับ สะดุ้งไปแล้วล่ะ <laughs> เมื่อกี้ ไปขวาครับ ขอแค่อย่าเจอผีก็พอแบบเมื่อกี้ก็ไม่ไหวนะ ขนลุกมาก 6ครับ รถปกติ นี่ผู้หญิงปกติปะ ผู้หญิงปกติ โอเค ไม่มีอะไรนะ ไปครับผม ไปครับ 7แล้ว โอเค เอ๊ะ ทำไมทางมันสั้นๆวะ ทางมันสั้นผิดปกติไปปะ เดี๋ยวผมคิดไปเองวะ ว่านี่มันไม่ใช่ speed shift speed speed ทำไม ปีดกดชิปทำไมอ่ะ อุ๊ยผิดด้านไปดิ What Holy shit Oh my god โอ้เกมมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ โอ้โห น่ากลัวมาก มันจ้ำแบบอยู่ดีจะจ้ำก็จ้ำนะครับ เหมือนมาทำโทษผู้เล่นนะถ้าสมมติว่าเรากดพลาดอ่ะ โอ้ เดี๋ยวหลบเลี้ยวก่อน หลบเลี้ยวเลี้ยวหลบ โอเค โอเคหลบเลี้ยวเลี้ยวหลบครับ อ่ะสรุปกลายเป็นว่ารอบแรกที่เราเล่นจบก็คือง่ายไปเลย ส่วนรอบอื่นๆนี่คือแบบโอ้โหเจอผีเจออะไรอย่างงี้โอ้โหหัวใจจะวายนะ นะครับไปกันต่อฮะ อุ้ย รถไฟ เอา ไปไงทีนี้ อุ้ยทะลุรถไฟก็ไม่ได้ด้วย บรรยากาศสุดหลอนนะครับ แล้วไม่มีผู้หญิงด้วยดิ โอ้โหเมื่อกี้ผมคงฝันร้ายแน่ๆเลย เพราะมันแบบโผล่มาไม่ให้หายใจเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆปกติแหละ อันนี้ เดานะเดา ผมเข้าใจแล้ว ถ้าสมมติว่าเรา ถ้าเราแบบว่าโดนไป7 ครั้งอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราตกรอบอย่างเงี้ยแสดงว่าอุ๊ย เมื่อกี้มันอะไรวะ อะไรอะ เมื่อกี้เขาชี้หาเราปะ ชี้ไปไหนอะ อุ๊ยชี้อะไรอะ ชี้อะไรเจ้ฮะ ชี้อะไรอะ ชี้นิ้วกลางใส่ <laughs> What ชี้ทำไม เจ้มีอะไร มีปัญหาอะไร โอ้ my god ผมว่ามันเริ่มที่จะน่ากลัวขึ้นแล้วนะครับไม่ใช่หรอกผมว่ารู้สึกว่าบรรยากาศมัน ดูเปิดเองโดยไม่มีข้อสงสัยใดๆไปเลย ไปขวาครับ ไปด่วนๆนะ อารมณ์เหมือนกับเป็น อันนี้ป้ายสลับหัวครับไปเลยขวา ไปครับ ไปฮะ โอเค สวยครับผมสวยครับ อันนี้แหละเริ่มที่จะหนักละว่ามันคืออะไร ว้าย กวางกระโดด <laughs> เราจะตกใจทุกอย่างไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้เจอคุณเจ้ jump scare ไป2รอบผมก็แบบว่ากลัวเกมนี้ไปแล้วนะครับ อ่ะเกมที่4ละ ทางที่4ละ รถมาช้าไปวะ Welcome ปกติ อ่ะ ยกมือทำไมอ่ะ ฮะ ไม่เอาไม่ยุ่งกับเธอ เดี๋ยวมา jump scare อีก มาเฮียอะไร กลัวแล้ว กลัวเจที่สุดแล้ว เฮ้ย ใส่ผิวปาก โอ้โหโคตรใกล้ผิวโคตรใกล้ ไปแล้วกูเหยียบอย่างเร็วเลย ผิวปากแบบนี้ไม่ดีเลย โอเค6แล้ว สุดท้าย เนี่ยมันจะมาตายน้ำตื้นไอ้ตรงนี้นะครับ แต่นี่น่าจะรอบสุดท้ายของเราอะนะ ผมคิดว่านะ มันไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มมาละ โอ้โหงานยากไอ้ทีนี้ ว่ามันใช่หรือไม่ใช่เนี่ยผมว่าใช่ผมว่าใช่ผมมั่นใจ7ปะ7แล้วโอเค เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่ เดี๋ยวช้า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  รถมาปกติไป ปกติปะเนี่ย โคตรปกติ Welcome ปกติ ไม่มีอะไรนะเธอจบแล้วจบแล้ว yes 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 อ่ะ ชิบหายแล้ว0เสียงมันมีอะไรจำตะแกไหมเนี่ยทำโทษเราปะเนี่ย เฮ้ยอย่า อย่า อ๋อไม่มีโอเค รถไฟไม่มีเอ้ยรถนี่ไม่มี อันนี้มีป้ายสต็อปใหญ่ใช่ไหม รถมาช้าเกิน โอเค ไปเร็วๆครับ ปกตินะ ไม่เห็นความผิดปกติเลยเมื่อกี้ ตามแล้วใช่ โอเค ไปเร็วครับ Welcome ปกติดี ไป ศูนย์เมื่อกี้ผิดปกติตรงไหนวะ โอ้ what อะเสาใหญ่ไปหน่อย ไม่ใช่ละ กลายเป็นยากเลยทีนี้ ตบมือทำไม มีตบมือให้ด้วยเป็นกำลังใจเหรอจ๊ะ อ่าฮะ โอเค ไปครับ2นะ อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย โดนเหยียบ โอ้ my god มียักษ์ด้วย อันนี้เริ่มใหม่ใช่ไหม ใช่ปะ เริ่มใหม่ใช่ไหมครับ มันจะมีการสุ่มที่เยอะมากเลยนะ โอ้โห โอเค ไป รอบที่1สบายๆนะครับ มียักษ์ด้วย ปกติดี อ่ะ ไม่ใช่หรอ อุ้ย ตึงตึง ตึงตึงเอาอีกแล้วเหยียบโอ๊ยเหยียบ เดี๋ยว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 อ่ะโดนเหยียบอีกแล้ว โอ้โห อ่ะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับกับ Route8 นะครับอย่างขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมกันนี่ก็เป็นส่วนของ Anatomy บางส่วนเท่านั้นเดี๋ยวไง ผมคิดว่าเดี๋ยวมีอีกเพิ่มเติมเดี๋ยวมาต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามไว้แล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ